ทราบไหมว่า พระเจ้า ทรงช่วยเรา เจริญเติบโต มีความสามารถเข้าสู่สวรรค์ได้อย่างเต็มที่ โดยความทุกข์ยากลำบากของเรา แม้ว่าอย่างนั้น ถ้าเราหลีกเลี่ยง พยายามหลีกเลี่ยงความทุกข์ยากลำบากอย่างเดียวเท่านั้น และ เมื่อเราเจอความทุกข์ยากลำบากท้อใจสิ้นหวังผิดหวัง เสียใจ เจ็บปวดอย่างนั้น เรา เจริญเติบโต ในพระคริสต์เจ้า โดยความเชื่อมั่นคงเข้าสู่สวรรค์ไม่เคยได้ เพราะฉะนั้นแม้ว่าความทุกข์ยากลำบากตัวที่นั่นดีเราพยายามจงคือเราถือว่า ความทุกข์ยากลำบากของเราเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะเราเจริญเติบโตเข้าสู่สวรรค์ได้ โดยเรื่อง ความทุกข์ยากลำบาก แล้วก็ เรา ตั้งใจพยายามอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้า และ นมัสการแด่พระเจ้าสุดจิตสุดใจ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงช่วยเราเอาชนะความทุกข์ยากลำบากผ่านความทุกข์ยากลำบาก ความสามารถความอดทนของพระเยซูคริสต์เจ้าบนไม้กางเขนต่างๆก็เรามีความสุขสันติสุขและมีความภาคภูมิใจ และ เกิดผลมากมายในชีวิตของเรา เพราะเราเจริญและเราเข้าสู่สวรรค์ได้ด้วย เพราะฉะนั้น เวลานี้ ผม หนุนใจสมาชิกทุกคน เมื่อเจอความทุกข์ยากลำบาก ไม่ผิดหวังไม่สิ้นหวังไม่ท้อใจ ไม่กลัวไม่กลัว และมีความใจมีความมั่นใจอย่างเดียวเท่านั้นเอาชนะความทุกข์ยากลำบากได้ สุดท้ายขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสมาชิกทุกคน เอาชนะความทุกข์ยากลำบาก ด้วยความเชื่อมั่นคง โดย อธิษฐานนมัสการการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าพระคำของพระเจ้า และเรารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ ก็เจริญโตขึ้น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 ถึง ความไพบูลย์ของพระเจ้า เราทุกคน ก็เข้าสู่สวรรค์ด้วยกัน แต่นั้นเราไม่กลัวความตายในโลกนี้ได้ด้วย แม้ว่าผมอยู่ที่ประเทศเกาหลีสมาชิกทุกคนอยู่ที่เมืองไทย ไม่รู้เราเจอกันใหม่ได้เมื่อไหร่แต่แม้ว่าเจอกันใหม่ไม่ได้ในโลกนี้แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องผิดหวัง เท่าที่เราเจริญ ด้วยความเชื่อมั่นคงโดยอธิษฐานนมัสการและร้องสรรเสริญพระเจ้าพระคำของพระเจ้าแล้วได้เจอกันใหม่ที่สวรรค์แล้ว ก็เราละยินดียินดีมากจริงๆที่สวรรค์ด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้า ชื่นชมอย่างแน่นอน อาเมนไหมครับ อธิษฐานร่วมใจกันนมัสการ พระเจ้าข้า เวลานี้ เราฟังพระคำของพระเจ้า จงถือว่า ผมถูกยากลำบากของเรา หนักหนักดี แต่ข้าบางคน ไม่เคยมีความเชื่อเท่าไหร่ ไม่เคยมีความสามารถ ไม่เคยตั้งใจแสวงหาพระเยซูคริสต์เจ้าโดยอธิษฐานนมัสการร้องพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเมตตาข้าพงของเราทุกคนและทรงหนุนใจทรงปลอบใจทรงชูใจทรงหนุนใจตลอดว่า เราเอาชนะความทุกข์ยากลำบากทุกสิ่งได้ ด้วย ฤทธิ์เดชของพระเยซูเจ้า เพราะข้าพงทั้งหลาย ใจเดียวกันเรื่องเดียวกันใกล้เดียวกันกับพระเยซูเจ้าด้วยความเชื่อมั่นคงแล้ว ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสมาชิกทุกคนเจริญเติบโต ในพระคริสต์เจ้าด้วยความเชื่อมั่นคง ก็เข้าสู่สวรรค์ได้อย่างแน่นอน ก็สรรเสริญพระเจ้าตลอดไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทรงประทานให้คนเก่งสมาชิกทุกคนว่า เมื่อเขาเจอความทุกข์ลำบาก ไม่ต้องลงลายไป ความทุกข์ยากลำบากอย่างเดียวเท่านั้น เราตั้งใจ มองดูพระเยซูคริสต์เจ้า เอาชนะความตายแล้ว และ อยู่ใน ชีวิต อยู่ในใจของเราด้วย ก็ มีความมั่นใจว่าเอาชนะความทุกข์ยากลำบากทุกอย่างได้ด้วยความสามารถฤทธิ์เดชความรักและปัญญาของพระเจ้าได้ ขอบคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนาม ของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน